นมกิน
ผู้หญิงที่อยู่กับพ่อปาเป็นใครเหรอครับ
คือเออ คุณมิกลืมไปลืมภาพเมื่อกี้ไปเลยนะไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวลุงจะเล่นเป็นปีศาจดาบวงพระจันทร์ให้สองรอบ
น้องมิก น้องมิก ฟังพ่อก่อนนะครับลูก คือว่า
คุณ
เมื่อกี้
มา
ใครอะพ่อ
แม่ของลูกไงครับ
แม่
โหนี่ พ่ออุตส่าห์ตั้งใจจะพาแม่เขาไปเซอร์ไพรส์น้องมิกที่บ้านนะครับเนี่ย แผนเลยแตกซะเลย เราเลยเซอร์ไพรส์กันเองเลยใช่ไหมคุณ
ไม่ ใช่จ้ะคือว่าพี่เนี่ย แม่เนี่ย ว่าจะกลับไปเซอร์ไพรส์ลูกซะหน่อยค่ะ โอ้ยแม่คิดถึงลูกมาก
เยอะไป
แม่ แม่ไปไหนมาครับ
คือคุณแม่เขาไปทำงานมานะครับแต่ว่าวันนี้ คุณแม่เขาหยุดงานก็เลยกลับมาหาน้องมิกไง
เย้
น้องมิกน้องมิกอย่ากอดคุณแม่แน่นสิครับคุณแม่เขาทำงานมาเหนื่อยๆเดี๋ยวคุณแม่ล้มนะ นี่ เอาอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวคุณแม่เขาต้องกลับไปทำงานอีกนิดนึงน้องมิกกลับไปรอที่บ้านก่อนนะ
แต่ไม่อยากอยู่กับแม่ครับ
น้องมิกเชื่อพ่อนะครับลูกเดี๋ยวพ่อจะบอกให้แม่เนี่ยรีบทำงานให้เสร็จเร็วๆแล้วเราก็กลับไปฉลองกันที่บ้านดีไหมครับ
เย้ แม่รีบกลับบ้านนะครับ
ใช่จ้า
คุณภาคภูมิครับเดี๋ยวผมฝากดูแลน้องมิกหน่อยนะครับ
ได้ครับคุณปา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อะไรของคุณเนี่ย เอ้าเฮ้ยคุณนี่คุณ จุด นี่
ขอบคุณนะ
ทำไมคุณต้องโกหกลูกคุณด้วยอ่ะ
ผมไม่อยากให้ลูกผมคิดว่า พ่อเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่แม่เขา
นี่ลูกคุณไม่เคยเจอแม่เขาจริงๆหรอ ไม่เป็นไรอ่ะ มันเป็นเรื่องของครอบครัวคุณคุณไม่ต้องบอกฉันก็ได้เอาโทรศัพท์ฉันมา
นี่คุณ
คุณอย่านะคุณ เฮ้ย คุณลบทำไมอะ
คุณรู้ไหมว่าข้อหาข่มขู่คุกคามทางเพศนี่มันต้องจำคุกกี่ปี ที่ผมลบรูปนั้นเนี่ยเพราะผมไม่อยากให้คุณทำผิด คุณจะได้ไม่ต้องใช้รูปนั้นมาข่มขู่ผมอีกไง นี่ผมกำลังช่วยคุณอยู่นะ แล้วก็เห็นแก่ที่คุณช่วยผมเมื่อกี้เนี่ย คราวนี้ผมจะไม่แจ้งตำรวจก็แล้วกัน ถ้าคุณไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาปิดห้องนะ
เดี๋ยวคุณ คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณ เอาจะไปไหนอะ